ประกาศยกสมบัติ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ประกาศยกสมบัติทรัพย์สินให้ลูกสาวเพียงคนเดียว พร้อมตอบคำถามทำไมแบ่งให้น้องไม่เท่ากันยิวฉัตรมงคลสุดทนฟาดแรงมีโดนรีดไถเงินถึงเตียง ทำเอาแฟนๆพากันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น กับนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือไม่ที่ล่าสุด 2 เมษายน 2567 ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องการยกสมบัติให้ลูกสาวน้องยูจิน แต่เพียงผู้เดียวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เงินทุกบาททุกสตางค์สมบัติที่ดินสร้อยแหวนเงินทองที่ทำงานหาได้ หลังจากนี้เพื่อน้องยูจินเด็กหญิงฉัตรชนกสมแก้ว แต่เพียงผู้เดียว ก่อนจะคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า หลังจากนี้หากเกิดอะไรไป แบ่งให้น้องลิลลี่นารีนาเชื้อแหลม 10% จากทั้งหมด งานนี้ทำให้แฟนๆเข้ามาตั้งคำถามว่าทำไมเจนนี่ถึงแบ่งให้น้องสาวน้อยกว่าลูกสาวมาก ด้านเจนนี่ก็ไม่รอช้าเข้าไปคอมเมนต์ตอบแฟนคลับอย่างไวว่า รู้ได้ไงคะว่า 10% มันน้อยแล้วรู้บ้างไหมคะว่าก่อนหน้านี้ ให้อะไรน้องไปบ้าง ให้เยอะแค่ไหนทำดีแค่ไหนก็ไม่มีวันพอดีในสายตาทุกคนครับ เพราะผู้หญิงคนนี้คือรวยคนรวย ต้องให้ทุกคนพอไม่ให้มาก พอเลยกลายเป็นคนไม่ดีในสายตาทุกคน และแล้วที่เขียนในโพสต์คือ 10% หลังจากนี้ไม่ใช่ 10% ของที่หามาก่อนหน้านี้ถ้าหลังจากนี้คือที่หาได้จากยิวเจนยูจิน ที่มีไว้ก่อนนั้นจัดแจงเขียนพินัยกรรมเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณที่เป็นห่วงแต่อดไม่ได้ที่จะต้องมาอธิบายค่ะ ขณะที่แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น กันเป็นจำนวนมากอีกด้านก็เข้ามาให้กำลังใจกับสาวเจนนี่ด้วย อย่างไรก็ตามยิวฉัตรมงคลสามีของเจนนี่ก็ได้ออกมาโพสต์ฟาดตัดพ้อแทนภรรยา โดยได้แชร์โพสต์ของเจนนี่ที่มีการพูดเรื่องเงินและบอกว่า โลกจะโหดร้ายกับเจนไปถึงไหนถึงต้องมาเจอคนแบบนี้กระทำแบบเดิมซ้ำๆไม่มีวี่แววว่าจะเลิกนิสัยนี้ได้เลยกี่รอบแล้วที่บุกมารีดไถ ตั้งถึงเตียงกี่รอบแล้ว